สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรแต้มสองตัวบนนะคะเออตามที่จริงอาจารย์ก็ลืมที่จะลงสูตรนี้ไปแล้วนะคะ นึกว่าลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไปดูอีกทีหนึ่งเออเป็นสูตรแต้มนะคะสามตัวบนอยู่ในคลิปที่หกนะคะ อยู่ใน อี พี ที่หก ส่วนคลิปแต้มสองตัวบนอาจารย์ยังไม่ได้ลงนะถือโอกาสนี้ลงให้ซะเลยนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์ขอมาอาจารย์ก็ไปตรวจสอบดูเอายังไม่ได้ลง นึกว่าลงไปเรียบร้อยแล้วซะอีกอ่าคราวนี้ไม่ได้ลงก็เอามาลงเลยนะคะอ่าแต้มสองตัวบนอันนี้จะเป็นสูตรเก่าเลยนะคะจะเป็นสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปให้ครบทั้งหมดหกตัวนะคะ เป็นแต้มสูตรที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวเราทำสูตรที่หนึ่งไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำสูตรที่สองเพราะว่ามันก็ง่ายด้วยกันทั้งสองสูตรนะคะทำสูตรแรกไปก่อนเลยนะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อน ตั้งแต่งวดที่ออกนะสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่งเราก็จะต้องทำตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดสองห้าเราจะใช้สี่ตัวของท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะเนี่ยตรงตรงสองกับห้าแล้วก็เป็นล่างเลยนะคะ จะเป็นคู่แบบนี้เลยอ่าสองห้ากับเจ็ดศูนย์แบบนี้นะคะสองห้าเจ็ดศูนย์แบบนี้ทุกแผ่นเลยนะเอาเริ่มต้นจากสองห้าเจ็ดศูนย์ก่อนนะคะสองห้าเจ็ดศูนย์นะบวกกันสองห้าก็เจ็ดนะคะเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่แล้วก็เดินไปเลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะมีทั้งหมดหกตัวนี้เอ่อไม่มีช่องไหนที่ไม่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ จะใช้ทั้งหมดที่ในหกช่องนี้เลยนะคะ ก็คือหกตัวนี้มาหมดทุกตัวเลยแล้วแต่ว่าจะมาในตัวไหน ก็เลยต้องกลายเป็นแบบแต้มหกตัวนะก็จะเยอะซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวตัดกับแต้มห้าตัวนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเหลืออะไรบ้างลองมาชมตั้งแต่งวดที่ออกสองหกหนึ่งเราจะเป็นแต้มแค่สองตัวสองตัวบนก็คือตรงหกกับหนึ่งนี่นะคะ ตรงที่เป็นสีส้มๆที่อาจารย์ทำไว้ให้นี่ ก็จะเป็นแต้มเจ็ดนะคะ เราก็จะมาติ๊กที่แต้มเจ็ดนะคะมาเป็นงวดที่หนึ่งอ่ะ ต่อมาเราก็มาดู ตรง งวดที่ออกสองหกหนึ่งเราก็จะมาใช้สี่ตัวสุดท้ายนี่ค่ะก็หกหนึ่งหกเก้านะหกหนึ่งหกเก้ามาวางเนี่ยหกหนึ่งหกเก้าอ่ะ บวกกันหกสองสิบสองเป็นสิบสาม สามกับเก้าก็เป็นสิบสองลันไปเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดนะไว้ออกเจ็ดห้าศูนย์ดูตรงห้ากับศูนย์รวมกันเป็นแต้มห้าก็มาในงวดที่สองเลยนะคะ งวดที่สอง เป็นห้าศูนย์ต่อไปเป็นเจ็ดกับห้าอาจารย์ไม่ไม่บวกแล้วนะคะใครอยากลองทำก็ลองไปทำดู อาจารย์ทำมาให้แล้วเจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสองก็ได้แต้มสอง สามกับห้าก็เป็นแต้มแปดนะคะเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นแต้มแปด เจ็ดกับสองตรงนี้ก็เป็นแต้มเก้าอ่าเห็นไหมคะ ต่อมา สามกับเจ็ดก็เป็นแต้มสิบนะแต้มสิบก็อยู่ตรงนี้นะคะต่อมาหกกับหนึ่งก็เป็นแต้มเจ็ด ห้ากับแปดก็เป็นแต้มสาม ห้ากับแปดเป็นสิบสามอันนี้ก็เป็นสองสามห้าก็คือสามกับห้าก็เป็นแต้ม แต้มแปดนะคะศูนย์หกแปดนี่ก็หกกับแปดก็เป็นสิบแต้มสี่สิบสี่นะคะ หนึ่งห้าเก้าก็ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่เหมือนกัน สิบสี่แล้วก็งวดที่แล้วนะคะศูนย์กับแปด ก็เป็นแต้มแปดอ่ะเดี๋ยวลองทำสองงวดสุดท้ายนี้ดูก็ได้นะคะมันก็ไม่ยากนะคะง่ายๆแล้วดูแป๊บก็ลองเอามาทำเลย ตรงที่ก่อนจะออกที่ ศูนย์สามแปดก็จะมีสี่ตัวนี้ก็คือห้าเก้าเก้าสองนะคะเอามาวางเลยห้าเก้าเก้าแล้วก็สอง เก้าสองเป็นสิบแปดก็เป็นยี่สิบก็เหลือเลขห้าตัวนี้เอามาวางเลยนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไว้ออกสามศูนย์แปดก็เอาศูนย์กับแปดสองตัวนี้บวกกันก็ได้แปด ต่อมาเป็นโอเค ศูนย์แปดสามศูนย์นะสี่ตัวนี้นะคะ ศูนย์แปดสามศูนย์อ่าบวกกันเป็น เป็นสิบเอ็ดนะคะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรันไปให้ครบหกตัวจะมาตัวไหนแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะใครจะชอบสูตรนี้ก็ลองดูที่สูตรนี้นะคะจะเป็นแต้มต่ำๆนะคะเอาสองตัวหลักสิบกับหลักหน่วยบนบวกกันจะได้แต้มตั้งแต่หนึ่งถึงหกนี่นะคะแต้มต่ำมาหาตรงกลางนี่นะคะแต้มต่ำกับแต้มกลาง อ่าไม่มีแต้มสูงๆนะสองตัวบนสองตัวบนนะคะเอาทีนี้เราลองมาเทียบกับอันนี้เอาทำมาดูเอาระยะสั้นๆพอแล้วก็เอาตั้งแต่ตรง เจ็ดสองเลยสูตรนี้จะใช้ตรงนี้อาจารย์เขียนสูตรให้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกห้าเดี๋ยวนี้เป็นตัวคงที่นะคะห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกตัวสุดท้ายเป็นบวกที่สองนะคะจะย่อลงมาเพราะแถวตรงนี้แถวที่ก่อนจะแถวสุดท้ายนี่มันไม่มาจะมาแค่ห้าแถวนี้ก็เลยต้องเอาไปบวกที่สองคงที่นะคะก็จะเหลือแค่ห้าตัวอันนี้หกอันนี้ห้าเลยนะ อ่าลองตรงนี้จะเป็นตัวนี้ก็คือตัวคงที่อาจารย์จะ ทำไว้ให้นะคะ เดี๋ยวค่อย คงที่นี่เราจะเป็นตัวที่ไม่สำคัญก็ติ๊กเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะต่อมาเราก็ลองมาทำดูตั้งแต่งวดที่ออก เอ่อเก้า เอ้ยสามเจ็ดสองนี่ไงสามเจ็ดสองที่ออกนะคะตัวเอาเจ็ดสองนี้เราจะเอาร้อยบนก็เป็นตัวนี้นะคะเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง ร้อยบนกับหน่วยบนก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งนี้ก็เอาหนึ่งกับหนึ่งมาบวกกันแล้วก็บวกกับห้าคงที่อ่าลกๆเลอะๆซะหน่อยนะคะ หนึ่งบวก หนึ่งเป็นสองเป็นห้าเป็นเจ็ดเลยนะคะอ่ะได้เจ็ดแล้วก็เดินไปแปดเก้าศูนย์ตัวสุดท้ายบวกที่สองทุกครั้งเลยนะคะอ่ะทำให้เหมือนกันมีห้าตัวนี้อันนี้เราก็เอาสองสูตรนี้มาชนกัน เอ่อสองสูตรนี้กับสูตรนี้จะชนกันที่เก้าหนึ่งสอง ไม่มีนะคะตรงนี้ไม่มีหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูใหม่นะคะมีเก้า ตัวอ่าเจ็ดมีไหมไม่มีแปดมีไหมมีเก้ามีศูนย์มีสองนะคะเป็นเก้าศูนย์สอง มีเก้าแล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง ชนกันสามตัวนะคะชนสามตัว สูตรแรกนี่นะคะ เออสูตรที่สองนี่นะคะชนกับสูตรแรกที่สามตัวนี้ เดี๋ยวเราจะดูช่องชนเป็นสำคัญนะ เราก็ลองมาดูที่เจ็ดกับสองก็เป็น ที่ได้ก็คือแต้มเก้าอยู่นะคะแต้มเก้าแล้วก็ดูตรงนี้ก็เข้าเป็นแต้มเก้านะคะอันนี้ก็ต้องเป็นเก้านะเราจะดูตรงเอ่อสองสองสูตรที่ชนกันนี้นะ อ่ะต่อมาเรามาทำงวดต่อมาเลย เราก็เอาสามกับ สองนะคะเอาสามกับสองตั้งก่อนเลขสามบวกกับเลขสองแล้วก็บวกกับตัวที่เป็นห้าที่เป็นคงที่อ่า อ่าวงกลมไว้ก่อนตัวนี้ เราบวกก่อนนะคะสามสองเป็นห้าห้าบวกห้าก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์ ก็เดินหนึ่ง สองสาม บวกสองก็เป็นห้าอ่าตัวนี้บวกสองเป็นห้าดูตัวชนที่ศูนย์มีไหมอ่ะมีนะคะศูนย์มี ตัวที่หนึ่ง หนึ่งก็มี สองมีโอ้โหอันนี้ชนหมดทุกตัวเลยนะคะสูตรงวดนี้เอ้ยงวดที่ที่ที่อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี้ก็คือศูนย์หนึ่งสอง สองสามห้าชนครบเลยนะคะชนครบทุกตัวเลยก็แต้มศูนย์นะคะสามกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบอ่าได้แต้มศูนย์อ่ะใส่ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยทาสีทีหลังนะอ่ะลองบวกไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ก็เอาศูนย์ที่เป็นหลักร้อยบวกกับเจ็ดที่เป็นหลักหน่วยแล้วก็บวกกับห้าที่เป็นคงที่ก็ได้สิบสองสามสี่ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ดเรามาดูสองที่มีไหมไม่มีสามไม่มีอ่ะสี่ห้าเจ็ดชนสามตัวนะคะสูตรนี้ งวดนี้นะสี่ห้าเจ็ดอ่ะ สี่ห้าเจ็ด ออกที่หกหนึ่ง ก็เป็นแต้มเจ็ดนะแต้มเจ็ดโอเคนะ ในสามตัวนี้นะดูช่องหลังช่องชน ต่อมาก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะ ก็เอาเอาเจ็ดกับเอาหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งบวกกันแล้วก็บวกกับห้าซึ่งเป็นตัวคงที่ เจ็ดกับหนึ่งเป็นแปด แปดกับห้าก็เป็นสิบสาม สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แปด ดูซิสามมีไหมสามมีสี่มีอ่ะสาม สี่ ห้าไม่มีหกไม่มีแปดไม่มีอ่ะงวดนี้โชคดีชนแค่สองตัว เอ่อห้ากับแปดก็เป็นสิบสาม ตรงสองห้าแปดนี่ก็เป็นแต้มสามอ่ะแต้มสาม ก็เข้านะเข้าเข้าเข้า ต่อมาก็เป็น ตรงอาจารย์เอาตรงอุ้ยปากกากระเด็นหนีตรงสอง กับแปดละกันอ่ะบวกกันก็ห้าคงที่ เป็นสิบห้าก็เอาห้ามาวางเลยห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์เลยบวกกับสอง อ่ะบวกกับสองขยับไปนิดนึง ตรงนี้สองสามห้าก็คือ แต้มแปดเดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะห้ามีไหมห้าหกเจ็ดแปดอ้าวชนสี่ตัวเลยตั้งแต่ห้าหกเจ็ดแปดแสดงว่าสูตรนี้น่าจะเข้าเนี่ยมันสัมพันธ์กันรู้สึกจะชนกันเยอะๆแบบนี้โหน่าจะเข้าอยู่นะ สองสามแปดเป็น เป็นแต้มแปด แต้มแปด โอเคอยู่นะ ต่อมาตรงเอาตรงนี้ก็เอาสองกับห้า สองบวกกับห้า แล้วก็บวกกับห้าอีกตัวหนึ่งเป็นห้าคงที่ บวกกันก็เป็นสิบสอง สามสี่ห้าแล้วก็เป็นเจ็ดอ่ะเจ็ด อ่ะดูตัวชนก่อน สองมีไหมมีสามสี่อ่ะมีแค่สองสามสี่ไม่มีห้ากับเจ็ด สามตัวชนที่สองสามแล้วก็สี่ หวยออกศูนย์หกแปดก็เป็น หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ก็แต้มสี่อ่ะโอเค ต่อมา งวดนี้ ก็ต้องเอาศูนย์มากับแปด แล้วก็บวกกับห้าซึ่งเป็นห้าคงที่ ลองบวกดูก่อนเป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบสาม สี่ห้า หกแล้วก็แปด ดูตัวชนซิโอ้โหชนเยอะเลยนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยมีชนหมดเลยนะคะสามสี่ห้าหกแปด สามสี่ห้าหกแล้วก็แปดโอ้อยากให้ชนแบบสองตัวนี้จังเนาะสามกับสี่ ทำไมชนเยอะจริงๆก็เป็น ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่อ่ะก็แต้มสี่นะ แต้มสี่อ่ะโอเคอยู่ ชนเยอะขนาดนี้ ต่อมาเรามาดูงวด งวดที่แล้วเลยเราต้องเอาหนึ่งกับเก้ามาตั้งก่อนหนึ่งบวกเก้าแล้วเราก็ต้องบวกกับห้าซึ่งเป็นห้าคงที่ โอ้หลายงวดเลยอาจารย์ไม่ได้วงกลม วงไว้ก่อนนะเดี๋ยวเผื่อตัวไหนผิดแล้วมา ทับมันก็จะเปื้อนมืออาจารย์อีก ตามนี้นะแล้วก็เอาบวกกันก่อนเอานี้เป็น สิบเป็นสิบห้าเอาห้าไปรันเลยห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นศูนย์เพราะบวกกับสองคงที่เราดูตัวชนที่ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์เลยอะชนหมดทุกตัวเลยงวดนี้ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์ ชน สองสูตรนี้น่าจะไม่ไม่หลุดแน่เลยนะ ก็เป็นแต้มแปดนะศูนย์สามศูนย์แปดก็เป็นแต้มแปดอาจารย์วงกลมแต้มแปดไว้ก่อนอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูงวดที่เราจะใช้จริง จะเป็นจังไงเนาะเราก็เอาสามกับแปดก่อนร้อยกับหน่วยบน สาม บวกกับแปดแล้วก็บวกกับห้า ซึ่งเป็นห้าคงที่ แล้วก็เป็น อันนี้แปดสองครั้งเลยแปดแปดก็เป็นสิบหก หก หกกับเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะได้หนึ่งนะบวกกับสอง ได้ห้าตัวนี้เรามาดูตัวชนที่ หกมีไหมอ่ะหกมีตัวนี้เริ่มต้นเลยหก เจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้าก็ไม่มีอ่ะโหโชคดีนะคะท่านผู้ชมชนแค่สองตัวเหมือนงวดสามสี่เลยเอาละนะในสามตัวนี้ เออสองตัว สองตัวนี้เราก็จะเอาตัวเป็นแต้ม แต้ม มีแต้ม แต้มหก แต้มหกก่อน แล้วก็แต้ม อันนี้เป็น สิบหน่วย อาจารย์เขียนยังไงเนี่ย สิบบนนะ สิบบน เขียน อาจารย์เขียนไม่ถูกนะเนี่ย ลบไปเลยดีกว่าแล้วไม่ต้องเขียนเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง มันใกล้กันมันไม่พอ มันต้องเขียนสิบบนบวกหน่วยบน อาจารย์จะไม่เขียนตรงนี้นะจ๊ะแบบมันมัน มันเขียนแล้วมันจะเปื้อนนะลบไปก่อนเลยเอาตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นแต้มนะเดี๋ยวค่อยเขียนเพราะมันยังไม่แห้ง เป็นแต้มคือแต้มหกกับแต้มหนึ่งแล้วกันอะแต้มในที่นี้ก็คือแต้มสิบหน่วยนะสิบหน่วยเดี๋ยวเราค่อย เขียนที่หลังทำไปก่อน อ่ะ ยังไงนี่ แต้มก็เป็นแต้มหกก็มีหนึ่ง หนึ่งอะไรบวกกันได้หกก็เป็นหนึ่งห้า เว้นนิดหนึ่งสองบวกกับอะไรได้หก สองสี่ สามบวกกับอะไรได้หก สามสาม สี่บวกอะไรได้หกก็สี่สองห้าหนึ่งนะต่อไปก็เป็นหก หกบวกอะไรได้หกก็หกศูนย์ ก็เจ็ดบวกอะไรได้หก เจ็ด เจ็ดกับเก้าเจ็ดเก้าเป็นสิบหก เก้าแล้วก็แปด เยอะเลยนะแต้มหกนี้ตัว ตัวทำเยอะเลยนะคะแล้วก็แปดบวกกับอะไรได้หก แปดสองสิบแปดแปดเป็นสิบหก ตามนี้นะคะ แต้มหก มีตัวไหนที่ใครชอบบ้างนะ อาจารย์เล็งๆดูแล้วไม่ชอบซากกระตัวเลยนะแต้มหกเนี่ย ต่อไปแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งก็เริ่มที่หนึ่งก่อนเลย แปดแล้วเก้าแล้วศูนย์หนึ่งสองสามอยู่นี่ ต่อไปแต้มหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง บวกกับอะไรได้หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ ต่อไปสองบวกอะไร ได้หนึ่ง สองเก้า เป็นสิบเอ็ด สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดแต่ต่อไปก็เป็นเลขแต้มสามสามเอ้สามบวกอะไรได้หนึ่ง สามบวกแปด อ่าสามบวกแปดต่อไป สี่ สี่บวกอะไรได้หนึ่ง สี่ สี่บวกอะไรได้หนึ่ง สี่ สี่ สี่เจ็ดนะสี่เจ็ดเป็นสิบเอ็ดอ่าสี่เจ็ด ห้า ห้าบวกอะไรได้หนึ่งห้าห้าหก แล้วคราวนี้ก็หกก็ตัวเดิมหกห้าเจ็ดสี่แปดสามเก้าสองศูนย์หนึ่งตามนี้นะคะครบครบแล้วตอนนี้ถ้าชอบตัวไหนต้องกลับตัวนะคะอันนี้มันไม่ปักหลักนะ ทีนี้เรามีหลักร้อยอะไรแล้วก็มาใส่นะคะทีนี้เรามาดูแต้มที่เราน่าจะน่าสนใจตัวที่เรา ทำได้กับเป็นตัวไหนบ้างที่ชอบชอบอยู่นะคะอันนี้จะเป็นแต้ม สิบบน บวกกับหน่วยบน สิบบน บวก หน่วยบน เดี๋ยวนะ แต้ม แต้มมีสองตัวนี้ก็คือแต้มหก กับแต้มหนึ่ง อาจารย์ชอบ ตรงไหนอ่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องชอบเหมือนอาจารย์ก็ได้นะอาจารย์อาจจะชอบแล้วมันไม่ถูกก็ได้นะแต่ท่านผู้ชมก็เลือกเอานะคะถ้าเป็นถ้าชอบตามแต้มนี้นะคะแต้มหกกับแต้มหนึ่งที่ชนกัน นะส่วนใหญ่มันจะชนหลายๆตัวเลยยังมีโชคดีอยู่สองงวดคือสามสี่กับหกหนึ่งนี่ ชนก็เยอะอยู่นะนะสามตัวห้าห้าตัวบ้างสามตัวสองตัวสี่ตัวสามตัวห้าตัวชนเต็มพิกัดเลยก็มีห้าตัวเลย ตามนี้นะอาจารย์จะ อชอบตรงตรงนี้แล้วกันเนาะ ชอบเหมือนอาจารย์ไหม สี่ ที่จริงที่เป็นหลักที่เป็นเลขสี่นี่ก็จะน่าจะสวยอยู่นะที่เป็นสี่ ชนจริงๆก็ถ้าเป็นหลักสิบชนเยอะๆก็มีเลขสาม สองเก้านี่ก็สวยนะเอาหลักอะไรมาใส่ ที่เป็นสี่เจ็ด ห้าหก นี่ก็เป็นปีพศเลยนะคะนี่เป็นปีพศเลยจะมาหรือเปล่า หนึ่งห้า ที่เป็นหลักหนึ่ง อาจารย์จะเจอหลักสิบที่เป็นเลขสามนะคะแล้วก็เป็นมีตัววิ่งที่เป็นเลขแปด แปดแปดนี้ ไม่น่าจะมาหรอกนี่หรือใครชอบนะคะมีประมาณนี้แหละเนาะเอาชอบเอาที่ท่านผู้ชมชอบแล้วกันนะคะไม่ต้องมาทำตามที่อาจารย์ชอบเราจะรอผลอยู่นะคะ รอผลว่าตรงหกกับหนึ่งนี้ วันที่ สิบเจ็ดกุมภา จะมาหรือเปล่า หกห้าอ่ะประมาณนี้อาจารย์ขอติ๊กสีให้มันเหมือนเหมือนหน่อยนะคะก็มีที่ยังไม่ได้ติ๊กเดี๋ยวจะสไลด์ให้ชมนะคะอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะลาจากไปนี้ นะคะเออ นะ ไม่เป็นไรเนาะ จืดๆจางๆไปบ้างเพราะว่ามันใกล้จะหมดอย่างที่บอกไว้นะ ตรงนี้ก็เป็นแต้มนะคะ แต้มที่เป็นสิบ แต้มสองตัวบนนะคะสองแต้มสองตัวบน นี่ครับมีหลักร้อยอะไรก็ลองเอามาวางจับดูนะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยบนนะคะอยู่ในคลิปที่หกนะอยู่ในคลิปที่หก ตามนี้ โอ้อาจารย์ ยังไม่ได้ติ๊กอะไรให้มัน น่าสนใจเลยขออนุญาตติ๊กแป๊บหนึ่ง อ่ะเก้า ศูนย์ โอ้หมดแล้วมีแต่อันไหนก็หมด อ่ะเปลี่ยนใหม่อันนี้ ปิดไว้สักแป๊บหนึ่งมันจะอาจจะกลับมา บางทีมันก็ ใช้ไปนานๆมันก็แห้งไปบ้าง อืม ตามนี้แล้วกันนะโอเคนะ อืม ชอบไหมคะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกอาจารย์มากนะอาจารย์ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะที่เข้ามาชมในช่องของอาจารย์อาจจะฝากเอาไว้นะคะเป็นแต้มสิบหน่วยบนมีทั้งหมดสองตัวนี้แหละก็เป็นเลขหกกับเลขหนึ่งนี่ สนใจก็จัดไปเลยนะคะอาจารย์วางไว้อย่างนี้เลยนะให้เห็นน้อยๆตัว ไม่งั้นก็จะ ขยับมาที่ตรงนี้ก็ได้นะคะดูแล้วมันน่าสนใจที่เลขน้อยๆตัวตรงนี้นะคะ เป็นแต้ม ห้ากับแปดนี่ก็เป็นแต้มสามตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ฝาก ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ